เธอส่งเงินให้พ่อแม่ตั้งแต่เดือนละ 5,000 จนถึง 15,000 รวมแล้วกว่า 1.8 ล้านบาท แต่พ่อยกร้านมูลค่า 3 ล้าน ให้น้องชายที่ไม่เคยส่งเงินกลับบ้านแม้แต่บาทเดียว เพราะผู้ชายต้องมีสมบัติ เธอชื่อหนิง ลูกสาวคนโตของครอบครัว มีน้องชายอีกหนึ่งคน บ้านอยู่ต่างจังหวัด พ่อแม่เปิดร้านขายของชำเล็กๆ หน้าบ้าน หนิงเรียนจบป.ตรีด้วยเงินกู้กยศทำงานในกรุงเทพตั้งแต่อายุ 22 เงินเดือนเริ่มต้น 12,000 บาท เดือนแรกที่ทำงาน เธอส่งเงินกลับบ้าน 5,000 บาท เหลือกินเดือนละ 7,000 ค่าห้อง ค่ากิน ค่ารถ แทบไม่พอ แต่เธอไม่เคยหยุดส่ง ปีที่ 1 ถึง 3 เงินเดือน 12,000 ถึง 15,000 ส่งเดือนละ 5,000 ปีที่ 4 ถึง 7 เงินเดือนขึ้นเป็น 20,000 ถึง 25,000 ส่งเพิ่มเป็น 8,000 ปีที่ 8 ถึง 15 เงินเดือน 30,000 ถึง 40,000 ส่งเพิ่มเป็น 12,000 ถึง 15,000 รวม 15 ปี เธอส่งเงินกลับบ้านกว่า 1.8 ล้านบาท ส่วนน้องชายเรียนจบแล้วก็ทำงานบ้าง ไม่ทำบ้าง เปลี่ยนงานบ่อย อยู่กับพ่อแม่ที่บ้าน กินข้าวพ่อแม่ ใช้ไฟฟ้าพ่อแม่ ไม่เคยส่งเงินช่วยสักบาท แต่พ่อแม่ไม่เคยว่าอะไรน้อง กลับบอกว่าน้องเป็นผู้ชายหาเงินยาก พอหนิงอายุ 37 พ่อเรียกประชุมครอบครัว บอกว่าจะแบ่งทรัพย์สินให้ลูกๆ สิ่งที่พ่อพูดทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ร้านค้าหน้าบ้านกับที่ดินทั้งหมด มูลค่าประมาณ 3 ล้าน พ่อยกให้น้องชาย เพราะผู้ชายต้องมีสมบัติ หนิงถาม แล้วหนูล่ะพ่อ 15 ปีที่หนูส่งเงินมา 1.8 ล้าน หนูได้อะไร พ่อตอบ หนิงเป็นผู้หญิง เดี๋ยวก็แต่งงานไปอยู่บ้านผัว ไม่ต้องมีสมบัติก็ได้ หนิงมองหน้าพ่อ มองหน้าน้องชายที่นั่งยิ้ม แล้วเธอก็รู้สึกเหมือนถูกทรยศ คืนนั้นหนิงนั่งคำนวณเงินที่ส่งมาทุกเดือนตลอด 15 ปี เธอเปิดสมุดบัญชีเก่าๆที่เก็บไว้ ดูยอดโอนทุกเดือนทุกปี ตอนเงินเดือนน้อยเธอส่ง 5,000 พอเงินเดือนขึ้นก็ส่งเพิ่มเรื่อยๆ จนถึง 15,000 รวม 15 ปี 1,824,000 บาท เกือบ 2 ล้าน เงินที่เธอควรจะได้ซื้อบ้านให้ตัวเอง เงินที่เธอกินข้าวไม่อิ่มเพื่อเก็บส่งมา แต่สิ่งที่ได้กลับไปคือคำว่าเธอเป็นผู้หญิง หนิงตัดสินใจ เธอหยุดส่งเงินตั้งแต่เดือนนั้น 2 ปีผ่านไป น้องชายได้ร้านค้าไปตามที่พ่อยกให้ แต่บริหารไม่เป็น ขาดทุนทุกเดือน สุดท้ายร้านต้องปิด ที่ดินต้องขายใช้หนี้ พ่อโทรมาหาหนิงเสียงสั่น หนิง น้องมีปัญหาช่วยน้องหน่อยได้ไหม พ่อก็ไม่มีเงินแล้ว หนิงฟังแล้วตอบ พ่อคะ 15 ปีที่หนูส่งเงินมา 1.8 ล้าน พ่อบอกว่าหนูไม่ต้องมีสมบัติ เพราะเป็นผู้หญิง หนูส่งมาพอแล้วค่ะพ่อ ถึงคิวน้องบ้าง เพราะน้องเป็นผู้ชาย ผู้ชายต้องเป็นหลักให้ครอบครัว ใช่ไหมคะ โทรศัพท์เงียบ พ่อไม่พูดอะไร และพ่ออย่าโทรมาขอให้หนูให้อภัยนะคะ เพราะหนูให้ไม่ได้ แล้วหนิงก็วางสาย 1 ปีต่อมา หนิงดาวน์คอนโดให้ตัวเอง โดยเงินที่เธอเก็บออมหลังจากหยุดส่ง เธอมีแฟน ผู้ชายที่เห็นคุณค่าของเธอ ไม่เคยถามว่าเธอมีสมบัติอะไร พ่อโทรมาอีกหลายครั้ง บางทีร้องไห้ บางทีขอโทษ บางทีโกรธ แต่หนิงไม่รับสาย ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะเธอรู้ว่าถ้ารับ เธอจะอ่อนใจ และทุกอย่างจะกลับไปเหมือนเดิม บางบาดแผลให้อภัยได้ แต่ไม่จำเป็นต้องกลับไป ลูกสาวหลายคนในประเทศนี้โตมากับคำว่าผู้ชายต้องมีสมบัติ ทั้งๆ ที่พวกเธอเสียสละมากกว่า และบางครั้งการไม่ให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่ดี มันหมายความว่าเราเลือกตัวเอง ถ้าคุณเป็นลูกสาวที่เคยถูกปฏิบัติแบบนี้ กดแชร์เลยค่ะ เพราะเรื่องนี้ต้องถูกพูดถึง ถ้าเป็นคุณ คุณจะให้อภัยไหม